อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา เอ่อ อะไรนะ ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่ง อันนี้ของพี่สถาพรนะครับ อันนี้ของพี่สถาพร ต้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้ของพี่น้อยหน่านะครับ ของพี่น้อยหน่าก็คือคุณพี่น้อยหน่าเปลี่ยนชุดสามเนี่ย ไม่เอาต้นนั้นเอาดอกเหลือง บางตัวก็จัดดอกเหลืองให้ต้นดำๆด้วย ก็ใส่ไปเลยครับ ขายไปเลย แล้วก็ตอลีลาเล่นรากต้นหนึ่งนะครับนี่ นะครับ ขายถูกๆไปเลยนะครับ เนี่ยขายสองต้นห้าร้อยเนี่ยที่ยังมี ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สี่ชุดที่ห้าครับดูดิกิ่งก้านทรงรากต้นใหญ่นะครับ มันไม่ใหญ่เหมือนไซส์ต้นละห้าร้อยนะครับ ก็เป็นไซส์รองนะครับ แต่ว่ากิ่งก้านใบมันสวย ดอกมันสวยต้นมันใช้ได้นะครับ เนี่ย มีอีกสี่ชุดนะครับ ใครจะเอาทักมา แล้วก็อันนี้ของพี่ พี่สมชายนะครับนี่ ก็ยังไม่ได้ส่งไปให้เลย เพราะว่าฝนตกมันแฉะมันแฉะ ก็รอรากแห้งก่อนและนี่ของพี่พรทิพย์นะครับนี่ นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ใครจะสั่งน้ำมันเหลืองก็ขวดละร้อยนะครับ ไม่มีค่าจะส่งสิบอ่ามันมีอยู่อีกสองสี่หกแปดมีเก้าขวด นะครับ ลูกค้าท่านใดจะรับก็บอกบางตัวมาแล้วกันมีเท่านี้แล้วก็หมดแล้วนะของเดือนนี้ อันนี้ก็คือต้องรอไปอีกประมาณพอหมดแล้วบางตัวถึงจะบอกว่าหมดแล้วเขาก็จะเริ่มทำชุดใหม่ ก็ต้องรอไปอีกประมาณวันที่สิบเดือนหน้าครับ สิบ สิบเอ็ดเดือนหน้า เพราะว่ามันทำทีมันต้องบ่มอาทิตย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ต้องสกัดเย็นก็คือต้องค่อยๆทำอ่ะเป็นกรรมวิธีโบราณ นะครับ ก็ใครจะเอาไปก่อนก็ได้นะมีเก้าขวดมีเก้าขวดขวดละร้อยนะครับขวดละร้อยไม่มีค่าส่งนะบางตัวค่าจะส่งให้ สั่งต้นไม้ก็สั่งไปด้วย แล้วก็ฮอร์โมนขวดละแปดเออร้อยแปดสิบค่าส่งห้าสิบแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยเร่งดอก ปุ๋ยในตำนาน Golden Flower สามถุงสองร้อยห้าสิบ นะครับ ใครจะเอาอันนี้ก็บอกมานะครับ ฝนตก ฝนตกอยู่เลยนี่ ฝนตกนะครับ เนี่ยฝนตกอยู่นะครับ ก็ ดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกันนะครับนั่นน่ะทุกอย่างอยู่ในคลิปเมื่อเช้าหมดเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมมาแค่นี้แหละ ทุกอย่างก็ยังอยู่ นะครับ แล้วก็นี่ เอ่อโป๊ยเซียนนี่มีอยู่สี่กระถางนี่กระถางละห้าร้อยค่าส่งก็ร้อยหนึ่งไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะ นะครับ แล้วก็ไม้ใหญ่ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็เอ่อแก้วแคระ ต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ต้นที่ห้าต้นที่หกยังอยู่นะดูคลิปเมื่อเช้าได้เลย นะครับยังอยู่ยังไม่มีใครได้เพิ่มเติมอะไรแล้วก็ไซส์กระถางหกนิ้ว นะครับมีชุดหนึ่งกับเออชุดสองกับชุดสามนะครับยังอยู่แล้วก็สิบสี่ต้นพันยังอยู่นะครับ แล้วก็แปดนิ้วสองชุดนั้นยังอยู่นะใครรับสองชุดก็แถมหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ไม้ที่ลงขายลายต้นอะไรยังอยู่ นะครับแล้วใครจะเอาแก้วแคะ นะครับดูได้เลยในคลิปเมื่อเช้านะครับก็วันนี้มันมันลงอะไรไม่ได้แล้วฝนมันตกฝนตกหนาเม็ดด้วย นะครับก็ถอนได้เท่านี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook นะครับ TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น นะครับฝากกด repost ใน TikTok ฝากกดคอมเมนต์พูดจาพูดคุยนี่ดอกขาวต้นนี้สวยมากเลยเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับโป๊ยเซียนสวยเนี่ย นะครับแก้วแคะก็สวย ไซส์นี้สองต้นห้าร้อยนะค่าส่งแปดสิบสี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ นะครับไซส์นี้ไซส์นู้นห้าร้อยนะครับจะเอาแบบนี้ก็ห้าร้อยนะจะเอาใส่กระถางบอนไซไปให้ที่มีอยู่หกต้นนั้นน่ะก็ห้าร้อยนะ ค่าส่งอันนี้ขอค่าส่งห้าสิบบาท อันนู้นกระถางบอนไซนู้นขอค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับนี่อันนี้แบบเกาะหินอันนี้ก็สามร้อยค่าส่งห้าสิบบาทเปลี่ยนเป็นกระถางบอนไซแบบนี้แล้วบางโตขอค่ากระถางห้าสิบบาท ให้เปลี่ยนก็ได้ไม่ให้เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็จะใครจะเอากระถางไปไปทำเองหรือว่าจะให้บางโตทำให้ก็บอก นะครับบางโตทำให้บางโตอยากทำอยู่แล้วนะครับ นี่โป๊ยเซียนสวยๆนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยนะครับฝากถ้าลูกค้าที่ได้รับต้นไม้ไปแล้วก็คอมเมนต์บอก ต่อเป็นกระบอกเสียงให้บางโตด้วยนะครับ บางโตก็ลงคลิปนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับใครดูคลิปไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ถอยหลังไปดูมาใหม่นะครับใน TikTok ก็มีพักพวกเพื่อนฝูงเชียร์ให้ลงเป็นไลฟ์สดบางโตก็ไม่ถนัดเนาะ บางโตก็ถนัดลงคลิปนะครับดูใน YouTube ก็ได้ เพราะในในการลงคลิปอ่ะมันคือใครดูเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องมานัดเวลากันคือบางโตลงไว้แล้วใครดูอะไรก็ดู นะครับไม่ต้องมานัดเวลาไม่ต้องมานั่งแบบ แข่งกันแย่งกันไม่เอาบางโตไม่ชอบให้ใครมาแย่งกันซื้อของ คือดูมีใครใครสั่งมาก่อนก็เอาไปคือจะได้ไม่ต้องมานั่งให้คนนั้นดีคนนี้ดีต้องเร่งกันกดเร่งกันอะไรอย่างนี้บางโตไม่ชอบบางโตรู้สึกว่ามัน มันอะไรอ่ะมัน มันเหมือนแข่งแย่งกันอ่ะคือต่างคนต่างดูใครว่างก็ดูดูชอบอันไหนก็ค่อยสั่ง นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับมันเป็นอะไรที่มันดู smooth กว่าไปแย่งกันดูแย่งไปอะไรนัด นัดมาเวลานั้นเวลานี้เพื่อมาให้ลงขายแล้วมาแย่งกันซื้อมันอะไรอ่ะมัน คือบางคนเขาชอบแบบนั้นแต่บางโตไม่ชอบบางโตรู้สึกว่าบางโตต้องการอะไรที่มัน smooth smooth สบายสบายเออว่างดูอยู่ก็ซื้อไม่อยู่ก็เดี๋ยวรอรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยมัน มันชื่นใจอ่ะมันมันมันค้าขายกันด้วยไม่ไม่มีการแข่งแข่งแย่งกันอ่ะ ไม่มีการแข่งขันกันอ่ะบางโตไม่ชอบการแข่งขันมันเหมือนกับการที่ชิงดีชิงเด่นกันบางโตเลยไม่เอา บางโตก็ไปลงคลิปนะเห็นสบายๆในฝากฝากกด repost ฝาก กดแชร์ใน TikTok ให้บางโตด้วยนะเพิ่งมันเพิ่งยังไงอ่ะบางโตเพิ่งลองลงคลิปดูนะครับไม่ให้คลิปยาวๆอ่ะแต่ลงยากโหลดไม่ค่อยจะได้นะครับก็พยายามอยู่ก็ฝาก repost ฝากกดถูกใจฝากกดแชร์ใน TikTok ให้บางโตพิเศษหน่อย นะครับก็ฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยให้บางโตด้วย ใน YouTube ก็ฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยเออในในใน YouTube ฝากกดไอะไรไอตัวแดงๆไอ้ Subscribe ให้บางโตหน่อยนะบางโตจะได้เลื่อนอันดับบางโตไม่รู้ ไม่รู้มาก่อนว่าไอ้ตัว Subscribe เนี่ยมันเป็นตัวเลื่อนอันดับได้ บางโตก็นึกว่ากดถูกใจกดแชร์กดติดตามอย่างเดียวอ่ะ บางโตไปดูในอะไรเขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะเคล็ดลับทำให้ผู้คนเห็นและเลื่อนอันดับมากขึ้นบางโตมี YouTube YouTube Studio ไง เลยบางโตก็เลยเข้าไปดูอ๋อมันต้องกด Subscribe ด้วยคือกดถูกใจกดแชร์แล้วอ่ะ คือบางคนแค่กดถูกใจใช่ไหมบางคนก็กดถูกใจกดแชร์บางคนติดตามไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กดติดตามแล้วเพราะติดตามไปแล้วใช่ไหม ขาดกด Subscribe บางโตมีมียอด follow Subscribe อยู่ ร้อยกว่าคนเองใน เจ็ดพันแปดร้อย อ่ะ ใน เจ็ดพันแปดร้อย อ่ะมีคน Subscribe บางโตร้อยกว่าคนบางโตเลยว่าอ๋อถึงว่าทำไมกูไม่เลื่อนไปไหนทีบางโตอยู่อันดับที่โอ้โหร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรก็ไม่รู้ไกลมากอ่ะ นะครับเพราะว่าพอสมมติลูกค้าจะดูว่าทำไมของบางโตอยู่อันดับไกลบางโตลองพิมพ์คำว่า ต้นชวนชมหรือไม้มงคลหรือว่าชวนชมบางโตลงไปที่ที่ YouTube ดิ นะครับลองแบบไม่ไม่ไม่รู้จักอ่ะสมมุติว่าไม่รู้จักบางโตเนี่ยคือพิมพ์คำว่าต้นชวนชมหรือไม้มงคลน่ะลงไปที่ YouTube ดิอันดับของบางโตที่จะเห็นบางโตน่ะไกลมากเลยไกลมากเลยนะครับไม่ได้อยู่ที่ร้อยอันดับแรกนะไกลกว่านั้นอีก นะครับ นั่นแหละมันเป็นมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากไอ้ไม่ได้กด Subscribe นะครับกดทีเดียวเอง ลูกค้าใครที่กดถูกใจกดติดตามไปแล้วอ่ะ <coughs> กด Subscribe ให้บางโตอีกทีนึง เพื่อเพื่อมันจะได้ อันดับมันได้เลื่อนไอ้ตัวไอ้ปุ่มแดงๆอ่ะไอ้ตรงที่อยู่ใต้จอเห็นไหมไอ้สีแดงเนี่ย Subscribe อ่ะนะครับที่ใครเรียกสับตะไคร้สับตะไคร้ช่วยบางโตหน่อย นะครับใน Facebook ก็ฝากกดติดตาม ร้านชวนชมบางโตใน Facebook ด้วยนะครับก็บางโตเชิญไปหลายหลายคนแล้วแหละกดติดตามให้บางโตหน่อย นะครับฝากกดติดตามให้บางโตนิดนึงบางโตก็จะนั่นแหละพอมันกดติดตามแล้วมันจะมีคนเห็นเพิ่มขึ้นอย่างลูกค้ากดติดตามให้ให้บางโตทีนึงเนี่ย กดติดตามบางโตเนี่ย รอบๆตัวถ้า ถ้าลูกค้าคนที่กดติดตามเขาก็จะได้เห็นไปด้วยนะครับบางโตก็จะได้มีโอกาสค้าขายมากขึ้น นะครับมันมันเป็นอะไรที่ มันแข่งกับตัวเองอ่ะมันไม่ได้แข่งกับใครถ้าของเราไม่มีคุณภาพของเราไม่ดีมันก็ไปไม่รอดแต่นี่บางโตอยู่มา แปดเก้า ปีแล้วนะครับไม่รวมที่ขายตลาดนัดไม่รวมที่อะไรนะบางโตก็กล้าการันตีว่าของบางโตมันใช้ได้นะมันดีนะก็ฝากท่านลูกค้าที่รับต้นไม้ไปแล้ว เป็นกระบอกเสียงให้บางโตด้วยนะครับช่วยบางโตหน่อยนะครับ ฝากกด subscribe ไอ้ปุ่มแดงๆให้บางโตด้วย กดแชร์เข้าในเฟซในไลน์ส่วนตัวท่านลูกค้านะครับ แค่นั้นแหละพอแล้ว นะครับยังไม่พร้อมซื้อของก็กดถูกใจกดแชร์เข้าในเฟซในไลน์ส่วนตัวท่านลูกค้า กดติดตามกันอยู่แล้วแหละคนมาใหม่ก็กดติดตามให้บางโตหน่อยคนที่ เอ่อกดเอ่อคนที่เป็นลูกค้าเก่าก็กดติดตามกันอยู่แล้วแหละใช่ไหมกดติดตามให้บางโตหน่อยแล้วปุ่มแดงๆอ่ะครับใครยังไม่ได้กดกดให้บางโตหน่อยไอ้ subscribe นั่นน่ะ นะครับเพื่อให้บางโตเลื่อนอันดับ นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะดูคลิปเมื่อเช้าแล้วกันตามนี้เลยฝนตกทำอะไรไม่ได้ มันตกแรงแล้วก็มาเบาเนี่ยแล้วก็สงสัยตกทั้งคืนอีกถึงพรุ่งนี้แน่ๆ <coughs> นะครับ สำหรับวันนี้ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกัน การค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับนี่กิ่งตอนราชินีเริ่มติดแล้วเนี่ยว่าจะว่าว่าจะไม่ลงว่าว่าจะแป๊บเดียวว่าจะแป๊บเดียวก็เดินมาดูจนได้นี่ เป็นร้อยเลยนี่เห็นปะเริ่มแล้วเนี่ยกิ่งแก่มันจะเสียยากเนี่ยเนี่ยเป็นตอไอ้เป็นกิ่งที่ตัดมาจากไม้กิ่งอ่อนน่ะ พวกไอ้นี่ไง ไอ้ตอญี่ปุ่นทรงสูงเห็นไหม ที่มันกิ่งมันย้วยบางตัวก็ตัดออกมาเสียบๆแบบไม่ค่อยติดเห็นไหมเพราะกิ่งมันอ่อน มันจะโอกาสเสียมันเยอะและหน้าฝนด้วยแต่เนี่ยราชินี ที่ต้นเนี้ย เนี่ยกิ่งมันแก่แล้วกิ่งมันอายุเกินสิบปีอ่ะ ต้นเขาสิบสองปีสิบสองสิบสามปีเนี่ยดูดิ แทบจะไม่มีเสียเลยอ่ะเต็มที่ก็เสียไม่เกินสิบกิ่งเนี่ยเดี๋ยวจะได้กิ่งตอนราชินีสวยๆ ขึ้นมาอีกและกิ่งละเอียดนะครับกิ่งละเอียดสวยมากเนี่ย นะครับนี่เนี่ยมึงโตไม่ค่อยตอหรอกตอแล้วมันช้ามึงโตก็อย่างนี้แหละชำเลยนะครับลุยเลย นะครับนี่ตอลีลาเล่นรากนี่ก็สวยนี่นี่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะตอลีลาเล่นราก เป็นม่วงอุดมสุขไม้ของมึงโตเองแล้วก็นู่นนู่นนู่นเขาหินซ้อนนั่นน่ะสตาร์ฟไว้แล้วก็นี่ก็ทำจะเป็นทำไม้ทรงนอนตกกระถางเนี่ย ชมพูทรัพย์เจริญทำตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งได้เท่านี้เอง นะครับก็ไม่มีอะไรในในกอไผ่มากมายนะครับก็มีแต่ของสวยๆงามๆนะครับเป็นไม้มงคลนะแก้วแคะก็เป็นไม้มงคลในแก้วแคะนี่ไม้มงคลแน่นอนชวนชมก็เป็นไม้มงคลโป๊ยเซียนก็เป็นไม้มงคล บางโตทำไม้มงคลเพิ่มเติมเสริมความมีสง่าราศีให้บ้านท่านไม้ของบางโตทุกต้นเลี้ยงซะจนสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าไม้ของบางโตแต่ละต้นมันจะไม่เหมือนกัน <laughs> นะครับใครต้องการคือแบบพอต้นนี้มันไปแล้วมันหายต้นนึงมันหายากเอาแค่คล้ายๆคลึงๆยังยากเลย นะครับยิ่งตอลีลาเล่นรากด้วยแล้วก็ตั้งแต่บางโตทำมานี่มันไม่รู้กี่พันต้นละ บางโตยังไม่มียังไม่เคยเห็นต้นไหนมันเหมือนกับต้นไหนเลยนะมันจะมีลักษณะเฉพาะของมันเองตลอด นะครับเพราะนั้นชวนชมเป็นไม้ ชนิด ไม่กี่ชนิดบนโลกนี้ที่มีความเป็นลักษณะเฉพาะ แล้วก็มีความมีสง่าราศีแล้วก็เพิ่มเติมเสริมความมีสง่าราศีเป็นไม้มงคลให้ท่าน นะครับ มัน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 พูดยากเนาะ อย่างอย่างตอนนี้กำลังโปรโมทแก้วแคะ แม่มันสวยจริงมันหอมจริงบางโตอยากให้ลูกค้าช่วยซื้อหน่อย นะครับเพราะว่าโอ้สามสี่ปีถึงจะมีมาสักทีนะครับบางโตก็มาได้ถึงตรงเนี้ยถ้าลูกค้าช่วยซื้อบางโตหน่อยขายไม่แพงเกาะหินสามร้อยค่าส่งห้าสิบบาทไอ้ไม่เกาะหินก็สองต้นห้าร้อยค่าส่งก็หกสิบบาทเอ้ยเท่าไหร่โอ้หกสิบบาท สี่ต้นพันค่าส่งมาร้อยหนึ่งนะครับขายถูกๆเนี่ยพวกเกาะหินก็สามร้อยค่าส่งห้าสิบให้ค่าให้ค่าเกาะหินมาหน่อยมันช้า นะครับส่วนไซส์ใหญ่นั่นน่ะ สามร้อยเอ้ยห้าร้อยค่าส่งก็ ห้าสิบบาทใช่ไหมถ้าเอาไปเป็นกระถางบอนไซอย่างนั้นก็ห้าร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ ก็เนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกนะครับบางโตก็อยากขายในผลงานของบางโตที่บางโตทำมานะครับบางโตมีแค่นี้แหละนะครับขายต้นไม้กิน ทำงานศิลปะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงชีพ นะครับไม่ไม่ได้เป็นธุรกิจร้อยเปอร์เซ็นต์พอฝนตกทีก็นอยทีก็หงอยที นะครับฝนตกนี่มึงตรงนอยมึงตรงหงอยมากเลยนะมันทำอะไรไม่ได้ แล้วมันมัน ไม่รู้ว่ามันหงอยอ่ะมันทำอะไรไม่ได้บางโตชอบแรงๆมากกว่า นะครับแรงๆมันทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้นี่มันทำอะไรไม่ได้เนี่ยปล่อยผ่านไปวันๆเนี่ย ไอ้เน่ามันไม่เน่าหรอกแต่มันทำอะไรไม่ได้มันหงุดหงิดมันนอย นะครับ ก็สำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรา ตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เราลำบาก ตัวเรารู้นะครับตัวเรารู้เต็มอกว่าใครที่คอยดูแลเราคอยให้เรา พอ ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตหรือความยากลำบากไปแล้วก็ตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณนะครับ อย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับเดี๋ยวชีวิตเราครอบครัวเราลูกหลานเราวงวานเรามันจะเดือดร้อนกันไปหมด นะครับสำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ